ค่ะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ คลิปนี้ป้าเปียกพามาดูกุหลาบดอกสีแดงแดงบ้างนะคะ ดูดอกกุหลาบสีแดงบ้าง แล้วก็ดูดอกลีลาวดีแดงสยามสีแดงตรงนี้ เมื่อวานนี้ป้าเปียกก็ขึ้นไลฟ์สด ก็ดูดอกลีลาเยอะอยู่นะคะ แต่ว่า มันภาพบางภาพมันไม่สวยมันเสียหายเยอะ ป้าเปียกก็เลยต้องต้องลบออกนะคะ มันก็คงไม่น่าดูด้วยแหละนะคะ มันตัดออกไม่ได้เหมือนคลิปป้าเปียกก็เลยลบทั้ง ทั้ง ลบหมดเลยไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะ เสียดายมาก อันที่สวยๆก็มีอยู่นะคะ เมื่อวานนี้เราก็มาดูดอก ผกากองนะคะผกากองก็ สวยอแลมแจ่มแจ่มแจ๋วเลยนะคะ ก็สวยงามนะคะสำหรับผกากอง ให้ชมบรรยากาศดอกไม้สีสวยแจ่มอแลมตา <laughs> สับอะไรของป้าเปียกเนี่ย อันนี้เฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าต้นนี้ก็จะมีหลากสีสันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ สีชมพู สีส้ม สีชมพูอ่อนนะคะ หรือ ม่วง อมชมพูอ่อนๆก็มีนะคะ รู้สึกว่าป้าเปียกได้ยินเสียงฟ้าร้องอีกแล้ว เหมือนฝนจะตกอีกนะคะเนี่ย ตกมาก็ดีเหมือนกันนะ เท่าที่ตกเมื่อคืนนี้ก็ยังไม่พอสำหรับต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็คงจะพอสดชื่นขึ้นมาบ้าง แต่คงยัง ยังกินน้ำไม่อิ่มนั่นเองนะคะ แต่ถ้าตกอีกสักครั้งสักครั้งหนึ่งเนี่ย น่าจะรอดแล้วละต้นไม้นะคะ ป้าเปียกให้ดูบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ดอกไม้งามอยู่ท่ามกลาง ท้องฟ้า มืดมัว เหมือนฝนจะตกนะคะ มีเมฆแล้วก็มีมีท้องฟ้าที่สว่างด้วยนะ ท้องฟ้าสีครามสว่างก็มีท้องฟ้าสีหม่นขึ้นไปตรงโน้น พอได้ตกมาแล้วครั้งหนึ่งป้าเปียกคิดว่าอาจจะน่าจะตกด้วย สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ขอ ฝากไว้ให้ชมดอกไม้สวยงาม ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ